สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้พบกับเนยนะคะ และเรื่องบ้านๆ by J Asset Management ค่ะ ตอนนี้นะคะเรายังอยู่กันที่ตำบลบ่อวินอำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรีค่ะ กับโครงการปาริยาศรีราชานั่นเองนะคะ ที่นี่เนี่ยเดินทางสะดวกมากๆเลยค่ะ อยู่ใกล้กับถนนทางหลวงนะคะ แล้วก็ยังมีสิ่งอำนวยความสะดวกโดยรอบค่ะ อาทิเช่น โรงพยาบาลปิยเวชนะคะ ตลาดเมืองทองแลนด์แอนด์เฮ้าส์ค่ะ แล้วก็ยังอยู่ใกล้กับโรงเรียนมารีวิทย์บ่อวินอีกด้วยนะคะ ส่วนด้านในโครงการเนี่ยก็ยังมีระบบรักษาความปลอดภัยโดยรปภ.ตลอด 24 ชั่วโมงค่ะ ด้านในตัวบ้านเนี่ยจะน่าอยู่แค่ไหนนะคะ เดี๋ยวตอนนี้ตามเนยเข้าไปชมกันได้เลยค่ะ ค่ะและตอนนี้นะคะเราก็อยู่บริเวณตัวบ้านเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับบ้านหลังนี้นะคะ จะอยู่บริเวณถนนสายเมนของโครงการค่ะ เป็นบ้านเลขที่ 132/51 นะคะ บ้านหลังนี้เนี่ยจะเป็นทาวน์โฮม 2 ชั้นค่ะ 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำขนาดประมาณ 22.5 ตารางวานะคะ สามารถจอดรถได้ 1 คันค่ะ ส่วนสำหรับด้านในตัวบ้านจะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวตอนนี้ตามเนยเข้าไปชมกันได้เลยค่ะ เมื่อเข้ามาด้านในตัวบ้านนะคะ ก็จะเจอกับห้องโถงค่ะที่มีขนาดกว้างขวางมากๆเลยนะคะโซนด้านหน้าของตัวบ้านค่ะ คุณผู้ชมเนี่ยสามารถจัดวางเป็นโซฟาขนาดใหญ่ค่ะ ชั้นวางทีวีนะคะแล้วก็ตู้วางของได้แบบสบายๆเลยค่ะ ตรงกลางของตัวบ้านค่ะ จะมีห้องใต้บันไดนะคะ ให้ผู้ชมเนี่ยสามารถเก็บของได้ด้วยนะคะ และลึกเข้ามาด้านในบริเวณตัวบ้านค่ะ ก็สามารถวางเป็นโต๊ะรับประทานอาหาร หรือว่าจัดทำเป็นห้องทำงานได้นะคะเดินตรงเข้ามาด้านในค่ะ จะเจอกับห้องน้ำบริเวณชั้นล่างค่ะ ซึ่งมีสุขภัณฑ์ให้อย่างครบครัน แล้วก็จะมีบริเวณโซนครัวค่ะ ที่มีการกั้นแบ่งโซนไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็สามารถทำเป็นโซนครัวค่ะ หรือว่าจะทำเป็นโซนสำหรับการเตรียมอาหารก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ เปิดประตูมาค่ะบริเวณด้านหลังนะคะ คุณผู้ชมเนี่ยก็สามารถต่อเติมหลังคาเพิ่มเติมได้เลยนะคะ เพื่อทำเป็นพื้นที่ส่วนครัวและส่วนซักล้างได้ค่ะ ชมชั้นล่างกันไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวตอนนี้เนยจะพาขึ้นไปชมชั้น 2 กันบ้างค่ะ ตามเนยมาได้เลยนะคะ ค่ะสำหรับห้องแรกนะคะ ก็จะเป็นห้องนอนหลักค่ะ หรือว่าห้อง Master Bedroom นั่นเองค่ะ ซึ่งมีขนาดที่กว้างขวางมากๆเลยค่ะ คุณผู้ชมเนี่ยสามารถจัดวางค่ะ เป็นเตียงนอนขนาดใหญ่ได้เลยนะคะ หรือว่าถ้าเกิดว่ามีสมาชิกแบบพ่อแม่ลูกเนี่ยสามารถจัดวางแบบ 2 เตียงได้แบบสบายๆเลย และความพิเศษของห้องนอนหลักค่ะ ก็คือจะมีประตูค่ะ ซึ่งสามารถส่งต่อไปถึงระเบียงได้ด้วยค่ะ ส่วนอีก 2 ห้องค่ะจะอยู่บริเวณด้านหลังของตัวบ้านนะคะ ซึ่งคุณผู้ชมเนี่ยสามารถจัดทำค่ะเป็นห้องนอนสำหรับสมาชิกภายในบ้านท่านอื่นๆค่ะ หรือว่าอาจจะดัดแปลงนะคะ เป็นห้องแต่งตัว ห้องทำงานค่ะ หรือว่าห้องพระได้ค่ะ สำหรับห้องน้ำบริเวณชั้น 2 ค่ะ จะอยู่บริเวณกลางตัวบ้านนะคะ มีสุขภัณฑ์ให้อย่างครบครันเลยทีเดียว ให้สมาชิกในบ้านเนี่ยสามารถใช้งานร่วมกันค่ะ
การเดินทางไปยังหมู่บ้านปารียาศรีราชา เริ่มต้นที่ฝั่งตรงข้ามโรงพยาบาลปิยเวชบ่อวิน ขับตรงไป 2.8 กิโลเมตร แล้วเลี้ยวซ้ายเข้านิคมอุตสาหกรรมอีสเทิร์นซีบอร์ด จากนั้นขับตามทางเข้าไป 1.5 กิโลเมตร จุดหมายจะอยู่ฝั่งขวามือค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะคุณผู้ชมสำหรับบ้านหลังนี้ถูกใจคุณผู้ชมกันไหมคะ ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมเนี่ยอยากจะมาดูสถานที่จริงค่ะ หรือว่าอยากจะสอบถามข้อมูลรายละเอียดเพิ่มเติม สามารถทัก inbox มาหาพวกเราได้เลยนะคะ ที่ช่องทางของ Facebook J Asset Management ค่ะ หรือว่าช่องทางของ YouTube เรื่องบ้านๆ by J Asset Management นะคะ เรายังมีทรัพย์พร้อมขายสภาพดีเนี่ยให้คุณเลือกอีกมากมาย พร้อมทั้งยังมีบริการให้คำปรึกษาและยื่นกู้สินเชื่อฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นอีกด้วยค่ะ ส่วนสำหรับครั้งหน้านะคะ พวกเนยเนี่ยจะพาไปชมที่ไหน รอติดตามชมกันได้เลยนะคะ วันนี้หมดหน้าที่ของเนยแล้วค่ะ ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ